กินเมื่อไรก็ มีปัญหาเยอะมาก ได้ อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู วันนี้จะไม่ทำอาหารนะ วันนี้ว่าโอปป้าอยากกินเมนูง่ายๆ ใส่ปรุงก่อนเลยจ้า โอปป้าชอบกินใส่ถั่ว มันจะหอมกว่านะ แล้วก็พริกเผา ว้า อย่างมาก กินเมื่อไรก็มีปัญหาเยอะมาก ได้ จ้า แล้วก็เปรี้ยวๆน้ำส้มนิ่งหน่อยจ้า อันนี้ง่ายกว่า ต้องกินเร็วๆจ้า อุ้ย ใส่เยอะมากเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย วันนี้ไม่ใส่น้ำปลานะไม่อยากกินเค็ม จ้ามากินกันเลยทุกคน ชิมก่อนนะ ว้า perfect จบ แล้วก็วันนี้มีเมนู ผักสดด้วยจ้า ถั่วพลู แล้วก็อันนี้อะไรนะ ใบโหระพา แล้วก็ ใบโบก เยอะมากเลย โอ้ลืม มีพริกสดด้วยนะ ผมจะกินกับ กะปิ อ๋อเมน มากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกันครับผม ขอคำโตๆ เขาเป่าปะไปเลย อร่อยจริง แต่โอปป้าคิดว่านิดหน่อยใส่ พริกดีกว่าใส่พริกนิดหน่อยนะอยากกิน เผ็ดๆโอเคพอเร็วพอเร็ว จะกินต่อไปดีกว่า เนื้อหมู นุ่มๆอันนี้ลูกชิ้น น่ากินนะ โอปป้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ใส่เส้นเน่งนะ ใบโหระพา หอมมาก ใบโหระพาใส่ ก๋วยเตี๋ยวได้ใช่ไหมครับ โอปป้าชอบใส่แบบนี้ โอเคพอ โคเรโคเรให้เข้ากัน น่ากินไหมครับทุกคน คำนี้กินกับใบโหระพาด้วยนะ ตามด้วยกะปิ แล้วก็พริกสด กะปิ เค็มเค็ม ไม่ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเค็ม โอ้พริกเผ็ดมาก ว้า ถั่วพลู โอ้ยเมื่อกี้กินเผ็ด สับนับเลย ยิงก๋วยเตี๋ยวกับกะปิ เข้ากันนะ ใบบัวบก ม้วนม้วน แล้วก็ ตัดกะปินิ่งหน่อยนะ ห้ามกินเยอะนะกะปิเค็มมาก สดชื่น เด็กๆคนไหน ไม่ชอบกินผักใคร มาดูสิ โอปป้าเป็นคนเกาหลีแต่กินผักสดได้นะ ทุกคนก็ต้องกินผักสดเยอะๆแบบนี้เพราะว่ามีประโยชน์มากมาย Healthy โอป้าชอบก๋วยเตี๋ยวไทยนะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหมครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอะไรไม่เหมือน แต่โอป้าคิดว่ารสชาตินิ่งเหมือนนะ แล้วก็ส่วนตัวโอป้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มากกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวไทยกินยังไงก็ยืนหนึ่งอร่อยบ่